ดูตึงกระชับ คนไหนที่มีกรอบหน้าไม่ชัดนะคะ มีความหย่อนคล้อยบริเวณแนวคาง ทาครีมลงไปตรงนี้ค่ะ จุดที่1และจุดที่2ใต้คาง เกลี่ยครีมลูดไล่น้ำเหลืองลงมา ใต้คางก็เกลี่ยแบบนี้นะคะ เวลาเกลี่ยครีม เกลี่ยข้างบนก่อน เกลี่ยข้างบนลูดลงมาลงล่าง ใต้คางลูดออกไปค่ะ ใต้ติ่งหูแล้วลูดลงล่างเช่นกันค่ะ ใต้ติ่งหูแล้วลูดลงล่างนะคะ แล้วหลังจากนั้นทำมือเป็นกำปั้นระวาง แล้วรีด1เห็นไหมคะทำเป็นกำปั้นแบบนี้นะรีด2 3 4ทำไปเลย10ครั้งนะคะ เป็นท่าเก็บกรอบหน้า เอาอีกมือนึงระวางล็อกผิวไว้ก่อน แล้วทำมือเป็นกำปั้นหลวมๆนะคะ แล้วรีดดันยกขึ้นนิ้วโป้งสอดลงไปใต้คางนะคะ ทุกคน นิ้วชี้ระวางแล้วรีดดันขึ้นไปค่ะ10ครั้งค่ะ กดลงไปกดน้ำหนักได้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เรากดแล้วรีดไปให้สุดเลยนะคะ สุดติ่งหูเลยค่ะ พอสุดติ่งหูปุ๊บกดค้างทิ้งไว้ เห็นไหมคะ ดูหน้าฝั่งเนี้ยมันจะดูแบบเล็กยุบบวมแล้ว